สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป ห้า วันนี้เรามาเจอกันในหน่วยที่ หก เรื่องเส้นขนานนะคะ จะเป็นเรื่องเส้นตั้งฉากกับเส้นขนานค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถระบุเส้นตรงคู่ที่ขนานกัน โดยพิจารณาจากระยะห่างระหว่างเส้นตรง สื่อการเรียนรู้นะคะ คุณครูขออนุญาตเป็นครึ่งวงกลมแทนนะคะ โอเคค่ะ ต่อไป งานนะคะ นักเรียนพลิกดูใบงานที่ หกจุดสอง นะคะ เราจะทำแบบฝึกที่ หกจุดสอง นักเรียนนำมาเตรียมไว้เลยนะคะ เส้นตั้งฉากกับเส้นขนาน นักเรียนดูก่อน ดูในลักษณะที่คุณครูยังไม่สอนเขียนนะคะ ดูก่อนว่าอะไรกับอะไรทำอะไรกัน ดูค่ะ เส้นตั้งฉากนะคะ ได้แก่นะคะ เส้นตรง ซี ดี ทำการตั้งฉากกับเส้นตรง เอ บี ที่จุด O แล้วเขาให้สัญลักษณ์ของฉากตรงนี้มา เราก็สรุปได้ว่าเส้นตรง เอ บี และเส้นตรง ซี ดี ตัดกันที่จุด O นะคะ และมุม ซี โอ บี นะคะ ซี โอ บี ตรงนี้นะคะ เป็นมุมฉากค่ะ แสดงว่าเส้นตรง เอ บี ตั้งฉากกับเส้นตรง ซี ดี หรือเส้นตรง ซี ดี ตั้งฉากกับเส้นตรง เอ บี เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว T คว่ำ เป็นสัญลักษณ์แสดงการตั้งฉากนะคะ โอเคนะคะ ลองไปลำดับถัดไป นักเรียนดูรูปนี้ค่ะ นักเรียนคิดว่าเขาตั้งฉากหรือไม่ นักเรียนดูสัญลักษณ์ที่เขาให้ตรงนี้ มันเป็นมุมป้านถูกปะ มีค่าเอ่อมีกะองศาของมันเนี่ยมากกว่า เก้าสิบ องศา คือมุมป้านนั่นเองนะคะ ดังนั้น เอ็ม เอ็น กับ เค โอ นะคะ ตัดกันที่จุด L นะคะ และ เอ็ม โอ แอล นะคะ M โทษค่ะ เอ็ม แอล โอ นะ ตรงนี้นะ ไม่เป็นมุมฉาก แสดงว่าเส้นตรง เอ็ม เอ็น ไม่ตั้งฉากกับเส้นตรง เค โอ หรือเส้นตรง เค โอ ไม่ตั้งฉากกับเส้นตรง เอ็ม เอ็น นั่นเองนะคะ สรุปเอาคุณครูขอแค่หนึ่งบรรทัดพอนะคะ จะสลับยังไงก็ได้หน้าหลังหลังหน้าได้หมดนะคะ เราก็สรุปได้ว่ามุมทุกมุมที่เหลือตรงนี้ค่ะ ก็ไม่เป็นมุมฉาก โอเคนะคะ สรุปว่าถ้าเส้นตรงสองเส้นที่อยู่บนระนาบเดียวกันตัดกันแล้วเป็นมุมฉาก เส้นตรงทั้งสองเส้นก็จะตั้งฉากกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง อ่าดูเฉลยไป สร้างเส้นตรงคองอขนานกับกขซิอ่านะคะ สร้างอย่างไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้วิธีสร้างไปตอนนี้มาดูก่อนว่าถ้าสร้างแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สร้างนะคะชย ส่วนของเส้นตรงชยตั้งฉากกับเส้นตรงชซ อ่านให้ถูกนะคะ สัญลักษณ์ข้างบนนี้ส่วนของเส้นตรง ตรงนี้คือยังไงคะ เส้นตรงนะคะ เมื่อตั้งฉากต้องใส่สัญลักษณ์ของฉากมุมใดมุมหนึ่งด้วยนะคะ ลำดับที่สาม เส้นตรงตถตั้งฉากกับเส้นตรงนดเห็นไหมคะ ก็ได้ดังรูป เขาบอกว่าให้สร้างเส้น ส่วนของเส้นตรง บี ดี ตั้งฉากกับเส้นตรง เอ ซี เราไม่จำเป็นต้องทำเป็นรูปกากบาทนะคะ เราทำแค่นี้ก็ได้นะคะ ก็สามารถเหมือนกับคล้ายๆกับตัว T เนาะนะคะ ก็เป็นลักษณะของการตั้งฉากเช่นกันนะคะ ในขณะที่ข้อห้าและข้อหกก็ใช้แนวคิดแบบเดียวกัน ในหนังสือในตัวอย่างเขาจะทำการตั้งฉากนะคะ หมุนไปหมุนมาในทิศทางที่แปลกไปนะคะ เพื่อให้เราทราบว่าไม่ว่ามันจะ พลิกแพลงยังไง แต่ถ้าหากมุมใดมุมหนึ่งเป็นมุมฉากแล้ว มุมทุกมุมก็เป็นมุมฉากนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าตรวจสอบมีรูปให้เรียบร้อย แล้วให้ตรวจสอบว่าเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงนั้นตั้งฉากกันหรือไม่ เพราะเหตุใด ถ้าตั้งฉากกันให้เขียนสัญลักษณ์แสดงการตั้งฉากด้วยนะคะ เราก็รู้ว่าข้อหนึ่งมันตั้งฉาก เราใช้อะไรวัดล่ะ เราใช้ครึ่งวงกลมวัดมุมใดมุมหนึ่งนะคะ วัดมุมนี้ก็ได้นะลูก วัดมุมนี้ก็ได้ ถ้ามุมใดมุมหนึ่งเป็นมุมฉากนะคะ เราก็สรุปได้ว่า เส้นตรง อี เอฟ ตั้งฉากกับเส้นตรง C เอ่อ จี เอช เพราะนะคะ เส้นตรง อี เอฟ ตัดกับ จี เอช ที่จุด I เป็นมุมฉากนะคะ ตอบง่ายๆแบบนี้นะคะ ข้อที่สอง ตั้งฉากเปล่าดูจากรูป เราก็นำครึ่งวงกลมมาวัดมุมนี้หรือมุมนี้ ถ้าได้ เก้าสิบ องศาแสดงว่าตั้งฉาก เราก็ทำการสรุปว่า รังสี เอ็ม เอ็น ตั้งฉากกับรังสี เค แอล เพราะรังสี เอ็ม เอ็น ตัด เค แอล ที่จุด K เห็นไหมคะ ตัดกันที่จุด K แล้วเป็นมุมฉาก สำหรับข้อสาม ไม่มีสัญลักษณ์ของฉากเลย ดูตรงนี้ก็รู้ว่ามันเป็นมุมแหลมเห็นไหมคะ เราก็บอกว่าส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น ไม่ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง พี คิว เพราะส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น ตัดกับเส้นตรง พี คิว ที่จุด Y แล้ว ส่วนของเส้นตรง พี คิว ที่จุด Y แล้วไม่เป็นมุมฉากนะคะ ข้อที่สี่เป็นไหม จากเฉลยเป็น เฉลยเขาวัดมาให้ วัดจากครึ่งวงกลม แล้วก็บอกว่ารังสี เค แอล ตัดกับรังสี เอ็ม เอ็น ที่จุด O นะคะ แล้วก็เป็นมุมฉากนะคะ เราตอบง่ายๆ นำคำตอบพวกนี้ไปตอบในแบบฝึกหัดที่ หกจุด